คณะกรรมการนะครับในวันนี้นะครับ ซึ่ง อำเภอปราสาทนะครับได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับในการประกวดของ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในระดับศูนย์กลางนะครับในวันนี้ก็ขออนุญาตเรียนท่านประธานและก็ท่านกรรมการได้รู้จักกับอำเภอปราสาทและตำบลสมุทรเพียงเล็กน้อยนะครับอำเภอปราสาทนะครับถือว่าเป็นอำเภอทั้งเศรษฐกิจภูมิศาสตร์และก็สังคมนะครับรองเพียงแค่อำเภอเมืองของสุรินทร์ของพวกเรานะครับโดยเรามี พี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับประมาณ 151,000 นะครับคนเศษโดยประมาณนะครับซึ่งลดจากปีที่แล้วก็ประมาณ 4-5,000 คนนะครับเรามีนะครับหมู่บ้านภายใต้การปกครองอยู่ 241 หมู่บ้านนะครับ4จาก 18 ตำบลนะครับมีองค์กรปกครองท้องถิ่นอยู่ 20 แห่งนะครับแบ่งเป็นเทศบาล 3 แห่งแล้วก็อบต.อีก 20 นะครับ ในการที่นะครับอำเภอปราสาทนะครับได้รับเกียรติจากครั้งนี้นะครับก็ถือว่าคณะกรรมการตลอดจนผู้ที่ได้ มีส่วนร่วมในการพิจารณาคัดเลือกนะครับพวกเราก็มีความยินดีก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านนะครับในส่วนของตำบลสมุทรเองนะครับก็ถือว่าเป็นตำบลที่ได้เกิดมาทีหลังนะครับแต่ก่อนนี้จะเป็นตำบลทุ่งมนนะครับมีการแยกตำบลออกมานะครับซึ่ง ในพื้นที่ตำบลสมุทรเองก็ได้มี เกจิอาจารย์ดังๆนะครับอยู่หลายรูปด้วยกันโดยเฉพาะองค์หลวงปู่หงนะครับพรหมปัญโยนะครับหรือหลวงปู่คีอีกองค์หนึ่งนะครับในส่วนนี้นะครับพวกเราชาวอำเภอปราสาทนะครับก็ขออนุญาตนะครับต้อนรับคณะกรรมการนะครับต้อนรับท่านประธานตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่มาจากทั้ง3อำเภอนะครับก็ถือว่าอำเภอปราสาทเป็นเจ้าภาพนะครับในการต้อนรับของ ท่านนะครับกว่าจะมีโอกาสในวันนี้นะครับที่พวกเรานะครับได้มาเยี่ยมที่องค์การบริหารส่วนตำบลสมุทรแห่งนี้นะครับก็ถือว่า ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆก็คงไม่ได้เข้ามานะครับวันนี้พวกเราก็ดีใจและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านคณะกรรมการได้มาเยี่ยมพวกเราในวันนี้นะครับก็ผมเองในฐานะในตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอปราสาทจากทุกภาคส่วนก็ขอต้อนรับท่านประธานนะครับแล้วก็คณะกรรมการด้วยความยินดียิ่งนะครับและในโอกาสนี้ขอพวกเราปรบมือเป็นการต้อนรับคณะกรรมการนะครับ
เป็นกรรมการกลางนะคะ
แล้วก็ได้รับเกียรตินะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เจษฎา
วางเป็นที่หนึ่งนะครับนี่ เป็นคู่ที่แฟนๆรอคอยกันเหลือเกินนะครับคู่นี้ นะครับนี่ซ้ายไปโอ้โหขวาทีนึง ไปตามลำตัวที่เข้าขวาตีเข้าซ้ายดูนี้เห็นท่าไม่ดีกรรมการแยกออกมาครับ มาดูครับ ตีน้อยนะครับในด้านมุมแดง กับ จอมปูมหาการซ้ายไปทีนึงขวาไปทีนึง ยกที่หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะคะ เรายังมี รุ่นใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นของตำบลสมุดของเรานะคะขึ้นเวทีดังๆหลายเวทีนะคะ ให้กับ คู่มวยคู่พิเศษรุ่นใหญ่ค่ะ เสียงปรบมือดังๆค่ะ จากค่ายมวยพรหมคุณค่ะ
เป็นหัวหน้าค่ายทั้งสองค่ายนะครับขึ้นถอดมงคลนะครับ นะครับมาดูกันนะครับนี่รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับซ้ายไป ขวามานะครับขวาไปจับลูกนี้จะไถไม่ไถกรรมการเห็นได้เป็นดีแยกออกมาครับขวาไป อัดลูกนี้โอ้ยนี่ ระวังนะครับมันลื่นนะครับนี่มาดูกันนะครับนี่มวยใหญ่ๆนะครับจาก ที่สองกันมาซ้ายไปขวามา ซ้ายเลย กรรมการเกือบโดนครับนี่โอ้โหลึกมากครับไม่เป็นไรครับนี่ ดูกันนะครับนี่ชกกันอย่าง ขวาไปที่หนึ่งขวาไปที่หนึ่งเหยียบซ้ายไป หมดยกครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักมวยของเรานะคะ ขอน้องๆอีก2คนที่ชกเมื่อกี้3
กรรมการชูมือให้เสมอกันครับนี่นะครับ
อย่าเพิ่งไปนะคะพระสันชิงชนะนะคะได้มอบของรางวัลให้กับน้องๆ ที่ทำการแสดงในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมน้องๆนะครับ วันนี้มาเป็นการโชว์เฉยๆ
นะคะนำทีมโดยพันจ่าตรีธวัฒน์พันธุชินค่ะท่านนายอำเภอปราสาทของเราค่ะ ท่านที่สองค่ะนางสาวอุทุมพรนะคะ ฉลาดรอบนะคะท่านพัฒนาการอำเภอปราสาทค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ท่านสุพจน์นะคะภูมิสุขนะคะท่านเกษตรอำเภอปราสาทค่ะ ท่านต่อไปค่ะ พันโทธานีหอม จำปาค่ะ ท่านสัสดีอำเภอปราสาทค่ะ และผู้แทนส่วนราชการที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ผู้นำฝ่ายท้องที่นะคะฝ่ายท้องที่ส่วนราชการในเขตตำบลสมุทรนะคะ ท่านแรกค่ะท่านสุริยันบุติมานท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมุทรค่ะ ท่านที่สองค่ะท่านนพดลครบอุดมปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสมุทรค่ะ
ท่านที่สามนะครับท่าน ประธานสภานะครับ ท่าน ณัฐพงษ์ คุณสวัสดิ์นะครับ
ท่านที่สี่ค่ะท่านพยอมผลจันงามค่ะท่านกำนันตำบลสมุทรค่ะ ท่านต่อไปค่ะท่าน นิรุตมีอ่องค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยาวค่ะ ท่านต่อไปค่ะท่านสุริเยนบุติมานค่ะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการบ้านสมุทรค่ะ ราชการหัวหน้าส่วนราชการจากอำเภออื่นๆอีก3ท่านนะคะท่านแรกค่ะ ตาไม่ดีเลย แรกค่ะท่านแพรเชอจงประเสริฐค่ะ จงประเสริฐวงศ์พัฒนาออกไปด้วยนะคะตามไม่ได้เลยนะคะท่านที่สองค่ะท่านสุนันท์นะคะถือฉลาดค่ะพัฒนาการอำเภอเขาสินนรินทร์ค่ะ ท่านที่สามค่ะ คุณอัมพร ยิ่งได้ชมค่ะพัฒนาการอำเภอลำดวนค่ะ นี่ก็คือรายชื่อนะคะ ผู้นำฝ่ายท้องที่ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการในตำบลสมุทรแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอปราสาทลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณพิมพ์ประภัยสร้างดีนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะในนามของตัวแทนคณะกรรมการได้กล่าวแนะนำคณะกรรมการที่มาร่วมในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ค่ะกราบนมัสการ พระมหาเอกลักษณ์สุจินโนเจ้าอาวาส วัดเพชรบุรี เรียนท่านรองวสันต์ชิงชนะประธานคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2518 และคณะกรรมการทุกท่านนะคะเรียนท่านนายอำเภอปราสาทนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะทั้งในระดับ ท่านวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท่านที่สองนะคะผู้แทนปลัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านนพรัตน์มีสติค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ผู้แทนจากเกษตรจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านดร.กุลชาติบูรณะค่ะ ท่านลำดับถัดไปนะคะท่านผู้แทนจากท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณวรวิทย์ข้อสูงเนินค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านผู้แทน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านธานีงามม่วงค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ท่านผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านรัชนีดัตุยาวัฒน์ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านสิริพรมีพร้อมค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านผู้แทนคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านกฤษณี สหนนชัยกุลค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านประธานเครือข่ายกองทุน ท่านประธานเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านฉลอม รังแก้วค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านประธานคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านชัยวัฒน์สุตวาวดีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านร้อยโทสมพรแว่นดีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ท่านประธานผู้แทนท่านประธานคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านอรุณนุชสุภารัตน์ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะผู้แทนหัวหน้าคณะ ขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านกาญจนาพรหมบุตรค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะท่าน เจ้าของงานนะคะ ท่านชุติมาบุญประเสริฐสิทธิ์ค่ะพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ กรรมการและเลขานุการนะคะและดิฉันนะคะพิมพ์ประภัยสร้างดีนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมนะคะทำหน้าที่เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการค่ะ และมี คุณทศกัณฐ์ชูชื่นบุญค่ะนักวิชาการผู้รับผิดชอบงานนะคะเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการค่ะ ค่ะ และอีกคณะหนึ่งเป็นคณะคัดเลือกศูนย์จัดการกองทุนเพื่อพัฒนาสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้นะคะซึ่งคณะกรรมการก็จะเป็นคณะเดียวกันนะคะแต่ว่าเปลี่ยนตรง ในส่วนของเลขานะคะก็จะเป็นท่านผอ.รุ่งนภานิยุตรานนท์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ อยู่ด้วยกันจำนามสกุลกันนะคะค่ะ ก็ ในโอกาสต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านวสันต์ชิงชนะนะคะได้กล่าวพบปะกับผู้ร่วมกิจกรรมและให้ กำลังใจในวันนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบนมัสการ ท่านพระมหาเอกลักษณ์สุจินโนเจ้าอาวาสวัดเพชรบุรี กราบเรียนท่าน นายอำเภอปราสาท ท่าน หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ คณะกรรมการที่เข้าร่วม คัดสรรนะครับแล้วก็สมาชิกที่มานำเสนอผลงาน กิจกรรมพัฒนาชุมชน ดีเด่น ปี 2568 ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง กราบขออภัยนะครับที่มาสายความจริงนี่ให้เขาดำเนินการไปได้เลยนะครับ ผมก็ต้องแวบไปแวบมานะเมื่อเช้าสภากาแฟตั้งแต่ 6 โมงกว่านะครับ แล้วก็ เลิกจากสภากาแฟก็พอดีไฟไหม้ร้านโย นะครับ โกดังนะครับไหม้โกดังนะครับก่อนที่จะถึงร้านโยประมาณ300 เมตรนะครับ ก็เสียหายทั้งหมดนะครับความเสียหายก็ประมาณ10 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็เลยมัวแต่ไปดูตามท่านผู้ว่าไป ครับ ก็เลยไปดูแป๊บหนึ่งนะครับรีบมานี้นะครับ ก็ การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ในวันนี้นะครับก็ ต้อง กราบขอบคุณทาง ตำบลสมุทรนะครับที่ได้ เอื้อเฟื้อในเรื่องสถานที่แล้วก็กราบขอบคุณทาง กลุ่มนะครับที่มากลุ่มกับหมู่บ้านที่มาจากแต่ละอำเภอนะครับซึ่งท่านเดินทางมา เพื่อมานำเสนอในวันนี้นะครับก็กราบขอบคุณครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับที่แต่ละปีเราได้มีโอกาสได้ มาพบปะและไม่ได้นำเสนอกิจกรรมกันนะครับซึ่ง เหตุที่ ต้องมีการนำเสนอก็เพื่อที่จะมีการคัดสรรก็เพื่อที่จะประกาศเชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็ยกย่องนะครับในเรื่องที่ในรอบ1 ปีที่เราทำการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนนะครับกลุ่มองค์กรต่างๆที่ผ่านมานะเพราะถ้าไม่มีการประกวดนะครับเราก็ไม่รู้จะเชิดชูยังไงนะอันนี้หนึ่งอันที่สองก็คือ เราเป็น พอมีการประกวดนะเราก็หนึ่งก็คือสรุปผลงานตัวเองนะครับประเมินตนเองว่าหมู่บ้านกลุ่มองค์กรเรานะครับมีอะไรบ้างที่เราที่ผ่านมาที่จะต้องปรับปรุงต้องพัฒนานะครับให้มันดีขึ้น อันที่สามก็คือว่าเราจะต้อง ความจริงแล้วเรา จริงๆนี่เขามีการประกวดในระดับโซนนะครับในระดับโซนเนี่ยก็คือ ให้ทางพัฒนาการอำเภอแต่ละโซน สลับกันเพื่อไปประกวดเพื่ออะไรครับเพื่อเรียนรู้ไปดูกิจกรรมของอำเภออื่นๆที่ไม่ใช่อำเภอของตนเองแล้วก็ไปดูกิจกรรมต่างๆแล้วก็มาให้คะแนนนะครับเป็นตัวแทนโซน แล้วก็เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพราะถ้าเราอยู่แต่อำเภอตัวเองนะเราโดยไม่ออกไป นะครับไม่เคยไปเห็นที่อื่นเราก็จะแคบเราก็จะเหมือน อะไรก็ไม่รู้นะครับพอเราก็คิดว่าของตัวเองดีอำเภอตัวเองเก่งอำเภอตัวเองเข้มแข็งแต่พอได้ไปดูอำเภอข้างๆที่เราไม่เคยได้รับผิดชอบเราก็จะได้ไปเรียนรู้นะครับแต่ละที่ก็มีจุดเด่นมีอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นในเวทีนี้เป็นเวทีที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องที่การพัฒนานะครับหมู่บ้านชุมชนกลุ่มองค์กรต่างๆดีที่สุดนะครับ สุดท้ายของเป้าหมายก็คือว่า ทำยังไงจะให้หมู่บ้านชุมชนกลุ่มองค์กรพึ่งพาตัวเองได้นะครับทุกวันนี้นับแต่ เราทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของกระบวนการ การพึ่งพาตัวเองเริ่มที่จะ หมดหายไปนะครับจากชุมชนจากหมู่บ้านเพราะว่าเรามีส่วนราชการต่างๆมาเกี่ยวข้องไม่ว่าท้องที่หรือท้องถิ่นนะครับเรื่องของการบริหารจัดการขยะเองนะครับซึ่งบางพื้นที่เองก็รอแต่เป็นของเขตเทศบาลของอบต.ไปเรื่องของยาเสพติดก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงตำรวจอะไรต่างๆไปนะเรื่องการศึกษาเรามองว่าเป็นหน้าที่ของครูนะครับไม่ว่าครูพี่เลี้ยงเด็กหรือครูนะครับในโรงเรียน สรุปแล้วหน้าที่ที่การที่จะพึ่งพาตัวเองนะมันก็เริ่มที่จะหมดไปนะเพราะฉะนั้นนี่ก็สิ่งหนึ่งที่ในเวลาการประกวดการคัดสรรนะมันจะทำให้นะครับชุมชนได้หันมามองตัวเองนะเรื่องของจิตอาสาก็เป็นเรื่องราวที่สำคัญนะครับในการ ดำเนินกิจกรรมในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของตัวเองนะครับ อย่างปัจจุบันนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็มีโครงการนะครับเรื่องของจิตอาสาเพื่อที่จะให้ชุมชนพี่น้องนะได้หันมาดูชุมชนตัวเองพัฒนาชุมชนตัวเองนะครับได้พัฒนาสิ่งแวดล้อมได้พัฒนาชุมชนในภาพรวมนะครับท่านได้โดยใช้กุศโลบายนะครับในการที่มีจิตอาสานะครับเพื่อที่จะดำเนินการวันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะที่ผมว่าได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกัน นะครับและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งหลังจากเวทีนี้แล้วมันจะมีเวทีย่อยที่จะลงไปพบปะกับซึ่งคณะกรรมการแต่ละท่านนะครับจะได้ลงไปพบปะกับท่าน เมื่อไปพบปะกับท่านแล้วหนึ่งก็คือได้สอบถามรายละเอียดที่ท่านนำเสนอไม่หมดนะครับอันที่สองได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับอันที่สามก็เพื่อนำเรื่องราวดีๆนะครับของกิจกรรมหมู่บ้านชุมชนตำบลตลอดจนกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับไปแนะนำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอำเภออื่นๆนะครับที่มี ที่เข้าประกวดในปีนี้นะครับก็ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านทุกท่านได้ทราบนะครับได้โปรดทราบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่าน